สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็มาพบกับแม่เพ็ญจินดามณีอีกแล้วนะคะ ในวันที่ หวยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ขอจากบ้านบุญนาคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรมบ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับห้า หมู่ สี่ นะคะ เลขรถ เจ็ดเก้าสี่ เลขรถเลข สามหนึ่งสามหนึ่งเก้า นะคะ ขอจากปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ วันนี้เราจะมา ลุ้นนะคะ วันที่นะคะ เป็นหวยงวดประจำวันที่ งวดที่แล้วนะคะ เข้า เก้าศูนย์ห้า นะคะ เข้า ศูนย์ห้า นะคะ ได้มาสองทูบได้มา เก้าศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์ห้าเก้า งวดนี้มาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ ขอจากปู่ย่าบ้านบุญนาคราชนะคะ วันนี้นะคะ ขอจากบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ แม่เพ็ญจินดามณีขอฝากช่องแม่เพ็ญจินดามณีทางช่อง YouTube แม่เพ็ญจินดามณีด้วยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ เราจะมาดูทูปกันนะคะ ขอจากปู่ศรีสุโธนะคะ อันนี้ปู่ศรีสุโธ อันนี้ย่าศรีปทุมมานะคะ อันนี้ย่าศรีปทุมมานะคะ แล้วก็องค์ปู่ตับเพชรนะคะ เราจะมาขอโชคลาภจากท่านกันนะคะ ได้มาหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเก้า และก็เจ็ดสองเก้า หรือจะมา เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองเก้าเก้าสอง เจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด หรือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า อย่าลืมหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน สองกับห้าตัวเดียวกัน เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอจากบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ จากช่องแม่เพ็ญจินดามณีนะคะ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันงวดวันที่ สิบหก เมษายน ปี หกสี่ นี้นะคะ ยุคโควิดแบบนี้นะคะ แม่เพ็ญแบ่งปันสะพานบุญนะคะ ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่เพ็ญด้วยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ งวดวันที่อ่าสิบหก เมษายน หกสี่ นี้นะคะ ได้มาหนึ่งเก้านะคะ เจ็ดสองเก้านะคะ หรือจะเป็นเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองเก้าเก้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง แล้วก็เก้าเก้า หรือจะเป็นหกหกหนึ่งหกหกหนึ่งก็ได้ เจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ได้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ได้ ขอให้เข้าทั้งบนและล่างนะคะ ขอให้รวยๆแชร์ต่อเป็นสะพานบุญด้วยนะคะ หนึ่งการกดติดตามให้ช่องแม่เพ็ญจินดามณีคือหนึ่งสะพานบุญนะคะ เริ่มให้หวยรัฐบาลไทยงวดที่สองแล้วนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเป็นสะพานบุญเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะคะ ชอบตัวไหนก็แคปแล้วก็ซื้อเอาได้เลยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ ขอจากปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมานะคะ ขอให้รวยๆค่ะ